สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาคุณผู้ชมเข้ามาทำวุ้นนะคะ จะเป็นการทำวุ้นน้ำตาลอ้อยแล้วก็ไซรัปนะคะ คุณผู้ชมคะอันดับแรกก็เทผงวุ้นลงไปนะคะ เตรียมน้ำให้เรียบร้อยนะคะ น้ำนี้จะใช้อยู่ประมาณ 1.4 กิโลนะคะ คุณผู้ชมคะผงวุ้นก็ประมาณ150 กรัมนะคะ ถึง 200 กรัมโดยประมาณนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็คนค่ะ คนผงวุ้นนะคะ พักไว้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ต้องเอาขึ้นตั้งไฟนะคะ คุณผู้ชมพักไว้ประมาณ 10 นาทีถึง 20 นาทีนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมในส่วนของไข่นะคะ แล้วก็กะทินะคะก็นี่ค่ะ เราใช้ทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่นะคะ วันนี้เราไม่มีสูตรตายตัวนะคะ นี่ก็เป็นกะทินะคะประมาณ 250 กรัมค่ะ แล้วก็ตอกไข่ใส่กะทินะคะ จากนั้นก็ตีไข่ค่ะ ตีไข่ใส่กับกะทินะคะ ให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คุณผู้ชมตีไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าไข่แล้วก็น้ำกะทินะคะ จะเข้ากันดีเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตีให้ละเอียดนะคะเนี่ยค่ะตอนประมาณนี้นะคะนี่ค่ะไข่แล้วก็น้ำกะทิเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็พักในส่วนตรงนี้ไว้ค่ะ แล้วก็ไปเปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ต้มผงวุ้นค่ะ ต้มผงวุ้นนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ คุณผู้ชมค่ะไม่ต้องร้อนมากนะคะ แล้วก็คนผงวุ้นไปเรื่อยๆนะคะ ให้ผงวุ้นแตกตัวนะคะ คุณผู้ชมคะคนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องหมั่นดูนะคะว่าผงวุ้นละลายดีหรือยังนะคะ โดยการสังเกตค่ะ สังเกตก็คือตักขึ้นมาดู ถ้าไม่มีเม็ดๆนะคะ ติดตามทัพพีแสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะเนี่ยค่ะก็คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ คุณผู้ชมคะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นก็เนี่ยค่ะพระเอกของเราก็คือน้ำตาลอ้อย 100%นะคะ ไม่ใช่น้ำตาลที่ว่ามาจากโรงงานนะคะ เป็นน้ำตาลที่เราผลิตขึ้นมานะคะ แล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะใช้น้ำตาลอ้อยประมาณ 250 กรัมนะคะ หรือแล้วแต่ว่าเราชอบหวานน้อยหวานมากขนาดไหนนะคะ เติมได้ตามใจชอบนะคะ แล้วก็กวนค่ะ กวนให้เข้ากันดีกับผงวุ้นที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ ระหว่างนี้ก็เปิดไฟปกตินะคะ คุณผู้ชมกวนให้น้ำตาลแล้วก็ผงวุ้นละลายเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จากนั้นค่ะ จากนั้นเติมเกลือลงไปนะคะ นิดหน่อยนะคะ ตามใจชอบนะคะ ชิมดูรสชาตินะคะ ความกลมกล่อมของ ผงวุ้นแล้วก็เกลือน้ำตาลนะคะ ให้เข้ากันดีนะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คุณผู้ชมคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเป็นน้ำตาลอ้อย 100% นะคะ คุณผู้ชม คนไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นค่ะ จากนั้นแล้วก็เทในส่วนของ ไข่แล้วก็น้ำกะทิที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ ลงไปในหม้อผงวุ้นที่เราเตรียมไว้นั่นแหละค่ะ คุณผู้ชมคะ จากนั้นก็ ทีนี้เราต้องเร่งไฟนิดนึงนะคะ ต้องเร่งไฟเพื่อให้ไข่เซ็ตตัวนะคะ เพื่อให้ไข่เซ็ตตัว เนี่ยค่ะ เร่งไฟไปนะคะ ก็ต้องรอให้เดือดนะคะ ทีนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ รอให้หม้อเดือดนะคะ การตีไข่นะคะ การตีไข่ใส่กับ กะทินะคะ แนะนำว่าให้ตีให้ละเอียดเลยนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ให้วุ้นของเรานะคะ เราก็จะมาเติมไซรัปอ้อยนะคะ 100% เหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม เติมไปเลยค่ะ ขวดนี้ 200 ml นะคะ เราใส่ไปประมาณเกือบครึ่งขวดนะคะ คุณผู้ชม รสชาติตามใจชอบนะคะ เราก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติ ถ้าได้รสชาติที่ต้องการแล้ว
เราก็คนต่อไปนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นเซ็ตตัวนะคะ
นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่เป็นเนื้อไข่กับกะทินะคะ แล้วก็น้ำวุ้นของเราค่ะ จากนั้นเราก็เอามาเทใส่พิมพ์นะคะ ตามที่เราต้องการว่าจะใส่พิมพ์แบบไหนนะคะ นี่คือเราใส่ไข่เยอะนะคะ นี่ค่ะ เนื้อไข่กับผงวุ้นกับกะทินะคะ จะแยกชั้นกันอยู่นะคะ คุณผู้ชม นี่เห็นไหมคะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็น ในส่วนของวุ้นนะคะ ที่วุ้นกับน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่คือ ที่เราทำไว้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ วุ้น เขาเรียกว่าวุ้น น้ำตาลอ้อย กะทิไข่ค่ะ คุณผู้ชม หรือแล้วแต่เราจะตั้งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คุณผู้ชม เซ็ตตัวแล้วประมาณนี้นะคะ เด้งดึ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 งเลยนะคะ คุณผู้ชม รสชาติก็จะหอมหวานนะคะ หอมน้ำตาลอ้อยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ